ต่อกันที่บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะคะเกี่ยวกับวาทกรรมที่มีคนคิดแบ่งแยกประเทศค่ะว่านับเป็นมุกใหม่ล่าสุดที่ม็อบประชาธิปัตย์นำมาปลุกกระแสปฏิวัติรัฐประหารอีกครั้งซึ่งพวกเขาก็เข้าใจนะคะว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมของการชักจูงทหารให้ออกมาใช้วิธีพิเศษติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์โลกวันนี้ เรื่องรอเวลาใช้วิธีพิเศษ สถานการณ์พัฒนาไปตามกาลเวลา เป็นอีกครั้งที่พิสูจน์สัจธรรมว่าไม่มีอะไรอยู่ยั้งยืนยง ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ม็อบกปปส.ทำคลอดโดยพรรคประชาธิปัตย์ ถือกำเนิดที่สถานีรถไฟสามเสนเติบใหญ่มากขึ้นเมื่อย้ายมาปักหลักที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และโตเต็มที่ในวันประกาศชัตดาวน์กรุงเทพ ตั้งเวทีหลัก เจ็ดถึงแปด แห่งพร้อมกัน แกนนำแนวร่วมฮึกเหิมเต็มที่ บุกปิดล้อม ตรวจค้น กดดัน คุกคาม ทุกที่ที่อยากไป แต่วันนี้จาก เจ็ดถึงแปด เวที ยุบเหลือเวทีเดียวที่สวนลุมพินี การยุบเหลือเวทีเดียวเป็นไปได้ทั้งมวลชนน้อยค่าใช้จ่ายเยอะ ท่อน้ำเลี้ยงตีบตัน นายทุนเดือดร้อน ธุรกิจขาดรายได้ จากการปิดย่านการค้ากลางเมืองหลวง นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศการยุบเหลือเวทีเดียว ไม่ใช่การถอยทัพ แต่เป็นการปรับทัพเพื่อต่อสู้ วันนี้ประเด็นหลักของเวที ชูเรื่องต่อต้านคนเสื้อแดงแบ่งแยกประเทศ นายสุเทพประกาศหลายครั้งว่าจะลุยให้จบวันนั้นวันนี้ และดูเหมือนว่าสถานการณ์ใกล้จบจริงๆเข้ามาทุกทีแล้ว ว่ากันว่าที่ต้องยุบรวมเวที เพราะการ์ดในเครื่องแบบที่ถูกส่งมาคุ้มกันวางยุทธศาสตร์กำหนดยุทธวิธีถูกสั่งให้ถอนตัวกลับต้นสังกัด เพราะเรื่องแดงจนภาพพจน์เสียหาย การกระจายกันอยู่ของแกนนำจึงอาจเป็นอันตรายยิ่ง ว่ากันว่าที่ยอมเปิดการเจรจาในเส้นทางต่างๆ ก็เพื่อเคลียร์ทางไว้ให้รถทหารวิ่งได้สะดวกเมื่อถึงเวลาจำเป็น วันนี้กองทัพส่งทหารมาตั้งบังเกอร์ ตั้งจุดตรวจในกรุงเทพกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุด ใช้กำลังกว่า ห้าสิบหก กองร้อย พร้อมปรับเปลี่ยนภารกิจจากดูแลรักษาความสงบเป็นอย่างอื่นได้ตลอดเวลา มีผู้นำทหารบางคนประกาศว่าทุกสถานการณ์ต้องแก้ด้วยกฎหมาย หากแก้ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีพิเศษ ขณะนี้เข้าใกล้ที่จะต้องใช้วิธีการพิเศษเต็มทีแล้ว และข้ออ้างที่สวยหรูที่สุดคือมีคนคิดแบ่งแยกประเทศ แต่ก่อนถึงตอนนั้นอาจใช้วิธีพิเศษทางกฎหมายจากองค์กรอิสระ เพื่อวัดกระแสต้านของคนเสื้อแดงก่อน